สี่สิบแปดเกวียนสามสิบเจ็ดถัง
สี่สิบแปดเกียนสามสิบเจ็ดถังค่ะ
สี่สิบแปดเกวียนสามสิบเจ็ดถังนะครับนี่ยังไม่รวมข้าวปลูกนะครับ ข้าวปลูกอีกประมาณเท่าไหร่สีดำ
ร้อยหกสิบถัง
ข้าวปลูกอีกประมาณร้อยหกสิบถังนะครับ เป็นไงครับผลิตภัณฑ์กิ่งทองใบหยก
แจ๋ว
เอ๊ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้เราอยู่ที่คลองสิบลำลูกกาจังหวัดประทุมธานีวันนี้เกี่ยวแล้วครับของนาพี่เรือน สองแปลงนะครับสี่สิบไร่กขเก้าห้า ยี่สิบไร่นะครับจัสมินเบอร์ยี่สิบ ยี่สิบไร่นะครับปัจจุบันรถเกี่ยวมาลงแล้วสี่คันนะครับตอนนี้เกี่ยวมาแล้วครับพี่น้องครับดูครับไหลโจกโจกเลยนะครับรถเกี่ยวมาแล้ว นะครับแปลงนี้ของพี่เรือนนี่เข้าดีดเยอะมากเลยนะครับ รอบนี้มันบางลงไปเยอะครับลดลงไปใน เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับเห็นได้ชัดเลยและที่สำคัญ ข้าวดีมากครับ ข้าวดีมากจริงๆเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ จะสังเกตเห็นเห็นง่ายๆเลยคือใบธงเนี่ยจะสะอาดนะครับใบธงจะสะอาด นะครับเริ่มต้นเลยจากรอบที่แล้วพี่เรือนก็หมัก TENDER ไว้สองลังนะครับ หมักไว้ประมาณสิบแปดถึงสิบเก้าวันนะครับแล้วก็มาชักล่องรูปเทือกหว่านข้าวนะครับหว่านกขเก้าห้าแล้วก็เบอร์ยี่สิบนะครับหว่านไล่ๆกัน นะครับแล้วก็อายุข้าวยี่สิบวัน หว่านแร่ภูเขาไฟเลสลาวาครับพี่น้องครับ เห็นไหมครับเกี่ยวกลับไปนะดูครับเต็มอุ้มปูดแล้วครับ ข้าวไหลดีมากเลยนะครับเราให้มาดูครับในตรงนี้เขาเป็นเชื้อโรคเชื้อรากันแต่เนี่ยเห็นไหมครับของพี่เรือนไม่เป็นนะครับ ใบธงยังสะอาดนะครับใบยังสด ยังดีอยู่เลยใบธงยังสภาพดีอยู่เลยครับเห็นไหมครับถ้าเป็นแบบนี้ข้าวเต็มโครงแน่นอนครับพี่น้องครับ หลังจากหว่านเลสลาวานะครับก็ฉีดพ่นด้วยฮอร์โมนกิ่งทองนะครับเดี๋ยวเรามาดูครับพี่รถอยู่กับพี่เรือนทางด้านขอบคันนาติดถนนฝั่งนู้นครับตรงแปลงกขเก้าห้านะครับ เรามาฟังพี่เรือนแล้วก็พี่รถคุยกันดีกว่าโอเคไปกันเลยครับ
สวัสดีครับพี่เรือน
สวัสดีค่ะ
แปลงนี้กี่ไร่ครับเนี่ย
สี่สิบจ้า
สี่สิบไร่เนาะหว่านอะไรไป
เก้าห้าค่ะ
เก้าห้าข้างบนนะข้างบน
ข้างบนเบอร์ยี่สิบจ้ะ
ข้างบนเบอร์ยี่สิบข้างล่างเก้าห้านะครับข้างบนเบอร์ยี่สิบ
จ้า
เก้าห้านี่ยี่สิบไร่แล้วก็เบอร์ยี่สิบยี่สิบไร่
จ้า
ทั้งหมดเนี่ยสี่สิบไร่นะครับ
จ้า
เริ่มแรกเราใช้อะไรมั่งพี่เรือน
TENDER จ้าหมัก TENDER จ้า
หมัก TENDER ไปสองลัง
จ้า
สองลังนะครับ แล้วก็ใช้เลนลาวาด้วยเนาะ
จ้าเทนนาวาสองตันจ้า
กี่ลูก ใช้เลนลาวาไปประมาณสองตันนะครับ แปลงนี้แล้วก็กิ่งทองกี่ขวดนะ
หกขวดจ้า
ใช้กิ่งทองแค่หกขวดเองนะครับ
จ้า
เดี๋ยวเรามาดูผลกันว่าหลังจากเก็บเกี่ยวเสร็จเนี่ย มันจะได้ประมาณกี่ตันนะครับ
จ้า
ขอบคุณครับ
จ้าสวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ประมาณแสนห้าค่ะ รวมเบ็ดเสร็จตั้งเอาวิทน้ำทำเทือกยันเกี่ยว ค่ากงค่าเกี่ยวเรียบร้อย ค่าน้ำมันเกี่ยวข้าวเรียบร้อย
ค่าปุ๋ยค่ายาทุกอย่างเลยใช่ป่ะ
อ่า จ้า
โอ้โห เอ่อลดต้นทุนกว่าหน้าที่แล้วหลายหมื่นไหม
ละสามสองประมาณสามหมื่น
ประมาณสามหมื่น เป็นไง เป็นไง โอ้โห โอ้เดี๋ยวดีใจด้วย
ก็
ดีใจด้วยโอ้โห
อันนี้เรื่องจริงเลย
ดีใจด้วย โอ้โคตรดีอ่ะ การทั้งหมดสี่สิบไร่
สี่สิบแปดเกวียนสามสิบเจ็ดถัง
สี่สิบแปดเกียงสามสิบเจ็ดถังค่ะ
สี่สิบแปดเกวียนสามสิบเจ็ดถังนะครับ นี่ยังไม่รวมข้าวปลูกนะครับ ข้าวปลูกอีกประมาณเท่าไหร่สีดำ
ร้อยหกสิบถัง
ข้าวปลูกอีกประมาณร้อยหกสิบถังนะครับ เป็นไงครับ ผลิตภัณฑ์กิ่งทองใบหยก
แจ๋ว
ไหม ฤดูกาลหน้าใช้ต่อนะ
ใช้สิ
<laughs> มันแน่นอนอยู่แล้ว